วันนี้ผมจะมาเริ่มกันที่ทางด้านของรัฐบาลนะครับที่มีการจัดเตรียมงานเฉลิม 5 รอบสมเด็จพระเทพนะครับซึ่งรัฐบาลนั้นมีการประชุมเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองตลอดทั้งปีครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 2 เมษายน 2558 เป็นประธานการประชุมที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมแจ้งวัฒนะรวมกับคณะกรรมการจัดงานที่มีตัวแทนจากทุกภาคส่วน ในโอกาสนี้นายอัมพลเสนาณรงค์องคมนตรีได้เป็นตัวแทนพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษในฐานะที่ปรึกษาและกรรมการเข้าร่วมประชุมแทน ภายหลังการประชุมนายธงทองจันทราสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะกรรมการและเลขานุการเปิดเผยว่าการจัดงานครั้งนี้ใช้ชื่อว่างานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ซึ่งจะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองตลอดทั้งปีระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2558 สำหรับกิจกรรมที่จะจัดในงานเฉลิมฉลองดังกล่าวขอให้ส่วนราชการส่งโครงการภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อให้ทันกับการจัดสรรงบประมาณประจำปี 2558 ส่วนภาคเอกชนสามารถส่งแผนงานโครงการที่จะดำเนินการได้ตลอดทั้งปีมายังสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะฝ่ายธุรการเพื่อเสนอเข้าคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาต่อไป ในโอกาสนี้นายอัมพลเสนาณรงค์องคมนตรีได้ให้ความเห็นสอดคล้องกับผู้แทนจากสำนักราชเลขาธิการด้วยว่ากิจกรรมที่จะจัดขึ้นนอกจากการแสดงทางวัฒนธรรมแล้วควรนำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืนตามแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในด้านที่ทรงสนพระทัยเช่นการศึกษาหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วย